Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย
สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยาย เรื่องนี้กันเลยนะครับผมการปะทะกันของคนตีสองหน้า อันนี้เล่ม 3 แล้วนะครับผมตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ไลแลกนะครับแล้วก็แต่งโดยซีเหอชิงหลินนะครับผมอันนี้เป็นนิยายแปลจากจีนเนาะดูจากชื่อผู้แต่งก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนแปลก็คือชาวเหลียนนะครับผมอันนี้เป็นเล่มที่ 3 แล้วเนาะอย่างที่บอกไปนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังรีวิวของเล่มที่ 1 เล่มที่ 2 ไปฟังกันก่อนได้นะครับไม่งั้นอาจจะงงๆว่าอ้าวใครอะไรยังไง ซึ่งเล่มนี้ก็จะต่อจากเล่ม 2 นั่นแหละครับเล่ม 2 เขาพระเอกนายเอกเขาคบกันใช่ไหมครับแต่ว่าเล่ม 3 ก็จะปัญหาใดๆแล้วก็จะเคลียร์เนื้อเรื่องปมปัญหาที่ทำให้พระเอกกับนายเอกเราได้มาเจอกันนะครับอ่ะ ขอแก้ไข <laughs> ชื่อพระเอกนิดนึงนะครับในตอนที่รีวิวเล่ม 1 เล่ม2อ่ะเราบอกว่าชื่อฝูเหยียนเฉิงใช่ไหมครับผมเฉิงมันเป็นฉอฉิงเนาะแต่ว่าจริงๆในเรื่องเขาชื่อฝูเหยียนเซิงนะครับผมเป็นซอโซ่นะครับขอโทษด้วยออกเสียงยากไม่ค่อยชินกับการพูดชื่อภาษาจีนเท่าไหร่ก็ฝูเหยียนเซิงนะครับผมแต่ว่านายเอกของเราชื่อชีอีเหมือนเดิมเนาะอ่ะเรื่องนี้มันก็จะต่อจากเล่มที่แล้วเลยครับที่ชีอีอ่ะรู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าฟูเหยียนเซิงพระเอกของเราเป็นคนของรัฐบาลหรือเปล่าแบบนี้ซึ่งพอ ชีอีรู้สึกว่าเอ๊ะใช่ไหมนะก็เลยจะลองตรวจสอบดูครับมีความสงสัยแล้วเขาก็ต้องตรวจสอบดูใช่ไหมก็เลยเอาคอมไปให้เพื่อนที่สนิทกันเงี้ยครับช่วยดูให้แล้วก็เพื่อนก็ไปตามคนที่เก่งคอมพิวเตอร์มาช่วยปลดล็อกข้อมูลในเครื่องให้แต่ปรากฏว่าคนที่จ้างมาครับเขาก็ลองเข้าไปแล้วบอกว่าอ๋อเครื่องนี้มันติดโปรแกรมป้องกันอยู่นะแล้วก็เขาบอกไม่ได้คือถ้าเกิดว่าให้ทำตอนนี้มันมีอยู่ทางนึงก็คือถ้าเกิดว่าทำลายโปรแกรมป้องกันนี้ก็จะสามารถดูข้อมูลข้างในนั้นได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการให้ crack โปรแกรมแล้วก็ทำให้มันเปิดได้ก็ต้องใช้เวลานะชีอีก็มีความรู้สึกว่าทำไมมันถึงจะต้องมีโปรแกรมอะไรแบบนี้แต่ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะก็ไปลองดูแล้วกันว่าไอ้โปรแกรมนี้มันเป็นอะไรยังไงมาบ้างคนที่รับจ้างมาก็เลยโอเคเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับซึ่งระหว่างนั้นน่ะสองคนเขาก็ยังมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันอยู่นะมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆกันไปครับในช่วงตอนต้นเขาก็ยัง in love กันถึงแม้ชีอีจะมีความแบบว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านะเราเข้าหาฉันทำไมมีความประสงค์อะไรยังไงใดๆทีนี้มันก็จะดำเนินเรื่องมันจะค่อนข้างกันนะครับแต่ว่าสรุปแล้วว่าโปรแกรมที่ว่านี้มันปรากฏว่าเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งให้คนพวกที่ทำงานในองค์กรรัฐบาลชีอีก็เลยแบบอ้าวอย่างนี้ก็เป็นสายลับจากรัฐบาลจริงๆอะสิหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้กับคนของรัฐบาลอย่างเดียวนะอันนี้ก็คือมีความสงสัยแล้วเขาก็มีความเคลือบแคลงใจในตัวพระเอกเนาะ ระหว่างนั้นมันก็จะมีเหตุการณ์ที่พ่อกับแม่ของชีอีนะครับผมอยู่ๆเขาก็กลับมารักกันคือ จำได้ไหมก่อนหน้านี้ชีอีอยู่กับพ่อที่อเมริกานะครับแล้วก็น้องชายฝาแฝดชีเฟิงอยู่กับแม่ที่จีนเพราะว่าสองคนเนี่ยเขาเลิกกันแบบทะเลาะกันแต่จริงๆอะทะเลาะกันเพราะไม่ยอมกันมีครับเอาแต่ใจกันและกันไงแต่ว่าคุณแม่เขาก็คิดได้ว่าเราก็รักผู้ชายคนนี้นะซึ่งคุณพ่อเขาก็รักคุณแม่แหละแต่ว่าทิฐิไงครับก็เลยไม่ยอมคืนดีกันแต่ว่าพอเห็นชีเฟิงมีแฟนเป็นผู้ชายแล้วเขาก็กระนุ้งกระนิ้งกับแฟนเขาอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เลยแบบทำไมฉันถึงจะต้องมาเสียคนที่เรารักไปด้วยทิฐิด้วยนะคุณแม่ก็เลยกลับไปคบกับคุณพ่อแล้วก็จะแต่งงานกันชีเฟิงกับชีอีก็ดีใจแหละแต่ชีเฟิงอะช็อกเพราะว่าชีเฟิงอะโกรธพ่อมากคือชีเฟิงโกรธพ่อนะครับไม่ชอบพ่อเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่พ่อย้ายไปกับชีอีใช่ไหมคือแม่บ้านก็ชอบดูหนังจีนดูซีรีส์แล้วก็คือเป็นละครน้ำเน่าที่แบบว่าแย่งผัวแย่งเมียกันผัวไปมีเมียน้อยนู่นนี่นั่นแม่บ้านเห็นว่าครอบครัวเขาแยกทางกันใช่ไหมเห็นชีเฟิงตัวน้อยก็เลยโดนแม่บ้านเป่าหูไปว่าพ่อของหนูเขาไม่รักหนูกับคุณแม่แล้วนะเขาหนีไปเขาไม่เอาพวกหนูหรอกนู่นนี่นั่น ชีเฟิงก็เลยโกรธพ่อครับโดยที่จริงๆเราไม่ได้รู้เลยว่าคนที่ขอหย่าคือแม่นะ เพราะว่าแม่โมโหพ่อก็เลยขอหย่า สรุปชีเฟิงก็เลยเพิ่งรู้ตัวว่าอ้าวนี่คือโกรธฟรีเข้าใจผิดฟรีแล้วพ่อแม่ happy รักกันก็อ้าวโอเคแต่ว่าชีเฟิงก็ยังมีความเป็นกังวลว่าอ้าวแล้วพ่อจะรับได้ไหมที่ชีเฟิงคบกับผู้ชายนะแต่ว่าแม่ก็บอกว่าไม่แม่จะ fight for ชีเฟิงนะไม่ต้องห่วงหรอกประมาณนี้สรุปก็คือพ่อเขาก็โอเคที่ชีเฟิงมีลูกสะใภ้เป็นผู้ชายชีเฟิงเป็นรุกนะครับชีอีเป็นรับใช่ไหมแต่ชีเฟิงเป็นรุกนะครับผมอันนี้ให้รู้กันเอาไว้ก่อนแต่ว่าอันนี้มันก็จะเปิดเผยในเล่มนี้แหละว่าเฮ้ยเอ้าชีเฟิงเป็นรุกเหรอนึกว่าเป็นรับมาตลอดเลยนะบ้าจริง อะไรอย่างนี้ ที่นี่หลังจากเรื่องของแต่งงานกันใช่ไหมครับคือระหว่างเล่ม2มาชีอีจะไปเข้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกของเพื่อนพ่อที่ทำงานบริษัทที่ชีอีอยากจะสืบเกี่ยวกับที่มาที่ไปของหุ้นประหลาดแบบนี้ครับผมที่ดำเนินการให้ได้เจอกับฟูเหยียนเซิงมาใช่ไหมครับก็อันเนี้ยเขาก็จะมีการทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วยกัน แล้วเสร็จแล้วว่าด้วยความที่ชีอีรู้ว่าฟูเหยียนเซิงมีความลับอะไรกับตัวเองก็เลยอยากจะถามครับแต่ฟูเหยียนเซิงก็บอกว่าแบบไม่สามารถบอกได้นะก็เลยเป็นเหตุให้ดราม่าทะเลาะกันไปรอบนึงกับเรื่องนี้แต่ฟูเหยียนเซิงก็ยังยืนยันนะครับว่าบอกไม่ได้แต่ว่าไม่ได้เข้าหาชีอีด้วยผลประโยชน์ก็คือชอบจริงๆมีความรักให้นะก็ทะเลาะกันไปช็อตนึงคือเหมือนชีอีก็เอาข้อมูลที่สรุปกับฟูเหยียนเซิงนะครับไม่ให้พ่อดูพ่อก็เลยให้ฟูเหยียนเซิงช่วยงานอยู่ที่จีนก่อนแล้วก็ให้ชีอีบินกลับไปเขาก็จะไม่ได้คุยกงไม่ได้คุยกันนะครับไปสักพักนึงจนเรื่องเนี้ยก็คือจะจบนะเพราะว่าบริษัทของเพื่อนพ่อก็จะถูกเปิดเผยว่าแบบทุจริตนู่นนี่นั่นมีคนเข้าคุกอะไรกันไปนั่นเองนะครับแล้วก็ฟูเหยียนเซิงอ่ะก็เลยมาสารภาพก็คือมาบอกกับชีอีว่า ตัวเองอ่ะทำงานให้กับองค์กรองค์กรหนึ่งนะแต่บอกไม่ได้ว่าเป็นองค์กรอะไรเพราะว่าครอบครัวของฟูเหยียนเซิงอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือบอกไม่ได้มันเป็นกฎขององค์กรนะแต่ว่าฟูเหยียนเซิงอ่ะก็จะช่วยดูแลชีอีต่อไป คือฟูเหยียนเซิงนะครับเข้ามาช่วยในบริษัทก็เพื่อที่จะทำเกี่ยวกับการล้มไอ้บริษัทเพื่อนพ่อเขานั่นแหละ เพราะว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นองค์กรเนี้ยก็คือจะเข้ามาจัดการแล้วต่อไปมันก็จะมีเป้าหมายใหม่ใช่ไหมฟูเหยียนเซิงก็จะต้องย้ายที่ทำงาน แต่ว่าอันนั้นเป็นหลังจากนั้นนะชีอีกับฟูเหยียนเซิงเขาก็โอเคกันคบกันต่อก็ไม่ได้ happy ขนาดนั้นเพราะว่าชีอียังไม่ได้เปิดตัวว่าชอบผู้ชายแล้วคนคนนั้นก็คือฟูเหยียนเซิงนั่นเองพ่อยังไม่รู้นะครับแล้วก็ชีอีก็รู้ว่าพ่อหวังกับตัวเองมากว่าจะต้องแบบแต่งงานมีลูกนะปรากฏว่าสรุปแล้วอ่ะมันก็จะมี moment เปิดตัวครับกับที่บ้านแต่ว่าพ่อไม่โอเคพ่อไม่โอเคแบบใหญ่มากชีอีก็แบบเสียใจคือชีอีก็ อยากจะคบกับฟูเหยียนเซิงนะแต่ว่าก็เข้าใจพ่อนะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นดราม่าซึ่งยังไม่จบนะไอ้ดราม่าเนี้ยยังอยู่ในตอนท้ายๆของเล่ม3ครับสรุป2คนเขาก็เลยต้องแยกจากกันเพราะว่าฟูเหยียนเซิงก็ต้องไปทำงานที่อื่นแล้วชีอีก็ต้องอยู่ทำงานที่บริษัทของตัวเองซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักๆในไทม์ไลน์ของเส้นเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็จะยกมาแต่ตัวเนื้อเรื่องสำคัญสำคัญที่พูดถึงในเล่มนี้นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านว่าตัวเนื้อเรื่องรายละเอียด detail ของแต่ละอย่างมันเป็นอะไรยังไงก็ไปลองหาอ่านกันได้นะครับเรื่องนี้สนุกมากมันมากนะครับจะมีความชิงไหวชิงพริบแล้วก็มีความรู้ทางแนวธุรกิจหรอก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าก็จะทำให้อ่านแล้วรู้ว่าอ๋อมันต้องประมาณนี้นะสนุกสนุกมากนะครับผมอ่านแล้วมันจะแบบมันเป็นอย่างนี้เองหรออย่างนี้เองสินะผู้ดีเขาเข้าหากันแบบนี้นั่นเองนะอย่างนี้นะครับผมแล้ว NC มีความแซ่บ แซบเหลืออยู่เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับให้ลองหาอ่านกันดูนะครับผมกับการปะทะกันของคนตีสองหน้าอันนี้เล่ม3แล้วนะเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเล่ม4มาทำให้ดูอย่างที่บอกนะครับมีของเล่ม1เล่ม2เนาะเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ก็ไปลองหาฟังกันได้นะครับสำหรับวันนี้ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ comment ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับส่วนใครอยากจะให้เรารีวิวหรือ spoil นิยายเรื่องไหนก็ comment ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามารีวิวและ spoil ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ส่วนใครอยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ข้างล่างนี้นะครับสามารถสนับสนุนเราได้หรือกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้จะขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ